สวัสดีค่ะ วันนี้ SKM เกษตรแฟมิลี่ จะพาพี่น้องมาเพาะเมล็ดต้นแดงหรือว่าไม้แดงนะคะ อันนี้คือเม็ดเขาพี่น้อง เม็ดแดง เม็ดต้นแดงนะพี่น้อง เอากรรไกรตัดเล็บก็มันหนีบออกพี่น้อง ตรงปลายเม็ดเขานะด้านปลายพี่น้อง หนีบออกเล็กน้อย อันนี้ก็เพาะครั้งแรกเหมือนกันนะคะมี9เม็ดพี่น้อง หลังจากนั้นก็แช่น้ำไว้ 3 ชั่วโมงขึ้นไปพี่น้อง
Okay.
อันนี้ก็ประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง ประมาณนี้ หลังจากนั้นก็เอามาชำลงถุงดำเลยพี่น้อง เอาด้านรากเขาลงไปเลย ชำแบบบ่มิดเลยพี่น้อง ต้องโผล่บ้าง ให้ปลายเขาโผล่นะพี่น้อง กดลงไปแล้วก็อัดดินให้แน่น9ถุง9เมล็ด ขนาดใส่แว่นได้นี่ โอ้ สมตา <laughs> ก็มีเม็ดน้อยเม็ดใหญ่ ก็รอลุ้นเนาะ ถ้าเม็ดบ่สมบูรณ์ก็เขาก็บ่งอก ผ่านไป2 มื้อพี่น้อง มาดูรากเขานี่มันสิงอกออกมาอยู่บ่อันนี้บ่มี ถุงนี้ไม่มีนะคะ ถุงนี้ก็บ่งอกรากเขา อันนี้ก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของเม็ดเนาะพี่น้อง เม็ดน้อยเม็ดใหญ่ ความสมบูรณ์ของเม็ด อันนี้งอกแล้วนี่ เริ่มงอกแล้วนะคะ 2 มื้อเองพี่น้อง งอกเร็วอยู่เนาะ นี่ตรงนี้ก็งอกรากเขานะคะ เนี่ย ไม้แดงเนาะ น่าปลูกพี่น้อง เป็นไม้เนื้อแข็ง เฮ็ดเสารั้วเสาโชว์แป้นพื้นก็สวย มอดก็บ่กินอีก เป็นไม้ที่หายากด้วยนะคะ น่าปลูก เม็ดก็หาเก็บเอาตามต้น อันนี้ก็งอกแล้วนี่ เพาะก็ง่ายพี่น้อง ว่าจะปลูกเป็นแนวรั้วเลยนะคะ ไม้แดง เพาะไปเรื่อยๆพี่น้อง อันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ